อย่างที่เราใช้ผญาพูดเดี๋ยวเราจะปล่อยคลิป สั้น ให้ฟังผญาจาก หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเราท่านผญาในเรื่องของคุณงามความดีของบิดามารดา ของผู้ที่วายชนในบุญ อุทิศในวันสงกรานต์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยทำบุญตักบาตรเราถึงบอกแล้วไงว่าเราไม่มีเวลาในช่วงนี้ ที่จะทำการไลฟ์สดเพราะว่า มันต้องรีบนะคุณโยมทำอะไรมันเร่งรีบมาก นะ หลังชนฝาเลยนะเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหม มันทำอะไรมันก็เหนื่อยแค่นอนอยู่เฉยๆก็เหนื่อยนะใช่ไหมคุณโยม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เรื่องศาสนาพิธีเราจะพูดวันนี้ อะ อย่างคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น นะ ทุกวันนี้บว่าตั้งแต่หนุ่ม บว่าตั้งแต่ผู้สูงวัยไอเราก็เข้าใจอยู่ว่าผู้สูงวัยบางทีนะ เพื่อนนั่นนะบ่เข้าวัดฟังธรรมใส่อยู่บาตร รู้จักอยู่หรอกธรรมะ แต่บางทีนั้นนะ สัญญาคือความจำ บอกง่ายๆลืม ก็เหมือนกับเรานี่แหละลืม เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้นำทางศาสนาคือ พระภิกษุ ผ้าเห็ด เราเตรียมให้ตั้งแต่เริ่มการ ขึงผ้า จัดแต่งเรื่องไฟฟ้า ทำความสะอาดเตรียมสถานที่ นะ เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมน้องท็อปสองเนาะ นั่นแหละ นั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านพระครูท่านพูดอยู่ว่า เราจะบังคับให้เขาเนี่ยทำเตรียมพร้อมไว้สำหรับเราเนี่ยมันไม่ได้เราต้องบอกเขา เพราะว่าศาสนาพิธีคืออะไรพิธีกรรม ในทางพุทธศาสนา บอกง่ายๆบ่แม่นว่าตั้งมีตั้งแต่บัตรประชาชนเจ้าของมีตั้งแต่คำว่า นับถือศาสนาอะไร นับถือศาสนาอะไรศาสนาพุทธแต่นะโมสามจบยังไม่ได้ กล่าวคำถวายทานยังไม่ได้ นี่มันเรื่องจริงนะคุณโยม บางทีเราบางคนเข้าวัดบ่อยๆ ลืม อย่างคุณโยมพ่อที่วันนั้นเราพูดว่า ขนาดนิวรณ์ห้าไปปฏิบัติธรรม เป็นสิบสิบรอบปีนี้ไป 3-4 รอบแล้วเขาครูบาอาจารย์เขาก็พูดเรื่องเดิมนั่นแหละ โทษของการไปปฏิบัติธรรมก็นิวรณ์ห้านี่แหละ นะ นั่นแหละคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราอยากจะรู้ในเรื่องศาสนาพิธีเนี่ย มันอยู่ในหนังสือมนต์พิธีมันมีอยู่แล้ว มีเบิดทุกอย่าง หรือไม่งั้นก็ดูที่ไหน Google ถ้า Google มันค้นหายากไปซื้อมาเลยเล่มเล็กๆก็ได้เล่มเล็กก็20 กว่าบาท เปิดดูถ้ามันเล็กไปก็เล่มละ150ถ้ามันเล็กไปอีกก็200 กว่าบาท มันมีตามขนาดของมันตัวหนังสือ นั่นแหละ นะส่วนใหญ่เราจะซื้อที่ไหนร้านสังฆภัณฑ์ไม่งั้นก็สั่งที่ไหนสั่งที่ไม่ใช่โฆษณานะคุณโยมสั่งที่แอป Lazada แอป2แอปนี่แหละ Lazada กับ Shopee นี่ นะไม่ใช่โฆษณานะเราพูดให้ฟังนี่เวลาเราจะสั่งสินค้าเนี่ยมันจะง่ายไง เขาว่าต้องขี่รถไปเขาเข้ามาส่งถึงที่เลย เรามีปัจจัยแล้วก็จ่ายเขาแค่นั้น นี่ จับได้ว่าวันไหนพระผู้ใดว่าพระจับเงินบ่ได้ ทุกวันนี้เหมือนกับที่เถียงกันนี่ ว่าพระจับเงินได้ไหม เงินมันคืออะไรปัจจัยปัจจัยคืออะไร ปัจจัยคือสิ่งที่เป็น ช่วยเกื้อหนุนในการดำรงชีวิตบอกง่ายๆ ข่อยนั่งตรงมงอยู่นี่เนาะนั่งตรงมงก็เหมือนเขียดตะปาดที่เราลงไป นั่งตรงมงก็คือนั่งซื่อนี่ โดยที่เราไม่ฉันอาหารโดยที่ไม่กินน้ำโดยไม่ทำอะไรเลย บ่ต้องจำเป็นดอกสนานปัจจัยเงินทองบ่ต้องเอาจักบาท โดยที่เราไม่กินอะไรก็เหมือนกับพระท่านนั่งอยู่เนี่ยยิ้ม นะ นั่นแหละคุณโยม ที่เขาว่าจับไม่ได้คือเพราะเขาคิดว่าจับไม่ได้ในที่นี้หมายถึงจับแล้วนั่นน่ะมันทำให้ก่อให้เกิดกิเลส กิเลสมันขึ้นอยู่กับตรงไหนคุณโยมความอยากใช่ไหม นั่นแหละความอยากในเรื่องนี้ บ่ ความอยากความต้องการในสิ่งนี้ แต่เรื่องหิวข้าวหิวข้าวมันเป็นไปตามธรรมชาตินะที่เราพูดถึง หิวข้าวเป็นตามธรรมชาตินะคุณโยมนะ มันเป็นตาม